รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์กับรายการ Smart Chef ครับ
ค่ะสำหรับ Smart Chef ของเราสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แนะนำเมนูอาหารง่ายๆ
ใช่แล้วครับ
ค่ะจากเชฟของเรา
เรียกว่าเป็นเชฟที่เป็นแชมป์จากการประกวด Health and Cuisine Chef Talent
อืม
นี่แล้วคนนี้เขาเป็นแชมป์ปี สองพันสิบสอง ครับ สังเกตไหมครับเวลาเขาทำอาหารเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่า
ค่ะ
enjoy อ่ะสนุกสนานกับการทำอาหารของเขาจะอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาและทำก็จะยิ้มหวานคือเขามีความสุขมากกับการทำอาหารของเขา
อืม ใช่แล้วก็พิถีพิถัน
ผมเชื่อว่าน้องคนนี้ไปได้อีกไกล
ค่ะ
และทำอาหารอร่อยมากด้วยครับ
ค่ะ
และทำง่าย
ใช่ใช่
สิ่งที่เหมือนจะดูยากกลายเป็นว่าเขาทำให้มันดูง่าย
ง่ายที่สุดเลยค่ะถ้าใครยังไม่เคยเจอเชฟอ้นเดี๋ยวไปเจอในช่วงของครัวเด็กสมบูรณ์ค่ะ
ครับ ไปเลยครับ
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบาตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศ ทุกวัย เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย เครื่องปรุงรสไอเชฟ รับประกันความอร่อยด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง The Oasis Spa Thailand เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
มาช่วงครัวเด็กสมบูรณ์กันต่อนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับเชฟอ้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แชมป์
ค่ะ
Health and Cuisine Chef Thailand ปี สองพันสิบสอง นั่นเอง
ครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มักจะมีเมนูแบบว่าง่ายๆอร่อยๆมาฝากพวกเรานะคะ
อืม ครับผม วันนี้เชฟจะทำเมนูอะไรครับ
วันนี้จะเป็นสปาเกตตี้นะครับ
ครับ
ผัดขี้เมาไข่เค็มครับ
อ
เห็นไหมคืรับผัดขี้เมาไข่เค็ม
ม
ครับผม
อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ต้มเส้นก่อนใช่ไหมครับ
โอ้โห
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำ
ค่ะ
ระหว่างรอน้ำร้อนเดี๋ยวเราจะมาสับกระเทียมอะไรไว้ก่อน
ได้เลยครับ
นะครับ น้ำเดือดพอดีนะครับเดี๋ยวเราก็
ค่ะน้ำเดือดแล้ว
คือในน้ำก็คือจะใส่เกลือไปนะครับ
ใส่เกลือลงไปด้วยอ๋อ
ครับ ตอนนี้เส้นก็ได้ที่แล้วนะครับสุกได้ที่ครับ
เส้นหน้าที่แล้วคือเรียกว่าเราต้มประมาณกี่นาทีนะครับเชฟห้านาที
ประมาณห้านาทีได้ครับ
ครับ
จะพักก่อน ปกติเราอาจจะเคล้าด้วยน้ำมันก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะผัดเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเคล้าน้ำมัน
อืม
All these kinds of places make it seem like it's been ages. And tomorrow some new building will scrape the sky. I love this country dearly. I can feel the light of clearly, but I never thought I'd be alone to try.
Once I was outside Penn Station selling red and white carnation.
ซอสหอยนางรมนะครับ
ค่ะ
อ๋อซอสหอยนางรม แวบลงไปนี
อื
่
ม
อ่ะ
แล้วก็
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวกับซอสหอยนางรม
แล้วอย่างนี้เราจะใส่น้ำมันมะกอกเพิ่มหรือไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องครับเราจะใช้น้ำที่เราต้มเพราะน้ำที่ต้มมันจะออกเค็มๆแล้วมันมีแป้งมันจะข้นๆขึ้นมา
อืม ครับ อืม
They say the wild and scattered across the coast. Once a year I'll see them for a week or so at most. I took a walk.
น้องอ้นต้องทั้งทำอาหารเก่งแล้วต้องตกแต่งด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเราเด็ดแล้วก็วางแล้วคงไม่เลือกอย่างนี้หรอก คงเด็ดแล้วก็วางเลย <laughs> อันไหนสักอันหนึ่ง
ถึงกับใช้คำว่าเราเลยเหรอครับ
เรา
อ๋อเราอ๋ออ๋อ
เราคนเดียว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ครับ
นี่ครับ
ค่ะเป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะที่เชฟของเราแนะนำในวันนี้คุณผู้ชมสามารถทำได้ที่บ้านค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่นี่ครับและวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็มีผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์มอบให้กับเชฟต้นด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
ค่ะ
My partner called to say the pension funds were gone. He made some bad investments, now the counts are overdrawn. I took a walk.
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย โดยก๊าซหุงต้มปตท
ย้อนตำนานความอร่อยโดยก๊าซหุงต้มปตทสัปดาห์นี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะวันนี้เราแวะมาที่ตำนานความอร่อยซึ่งเป็นทอดมันนะคะมาที่ร้านนุชทอดมันบขสเก่าค่ะรู้จักกับเจ้าของร้านกันค่ะสวัสดีค่ะพี่บุญรวมพี่นุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาในช่วงเที่ยงพอดีค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งพี่บุญรวมทั้งพี่นุชกำลังยุ่งนะคะก็เลยขอปลีกเวลาสักครู่นะคะที่จะมาคุยกันนี่ก็คือตำนานความอร่อยที่มีมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ หกสิบห้า ปีครับผม
หกสิบห้าปี
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นสูตรของใครกันคะเนี่ย
ของคุณยายครับผม
อ๋อของคุณยายทอดมันทำไมถึงทานกับขนมจีนคะพี่บุญรวม
ก็มันมีที่มาที่ไปครับ เมื่อก่อนเนี่ยคุณยายเขาขายทอดมันอยู่ เขาก็จะเอาทอดมันมาแจม
ค่ะ
ลอง ลองทานดูกับน้ำยา ปรากฏว่าพอสรุปไปสรุปมาแล้ว ก็คือพอได้ ได้ที่คือเป็นขนมจีนทอดมันทานกับน้ำจิ้ม
ทานกับน้ำจิ้มมันกลับกลายเป็นลงตัว
ใช่ครับผมใช่ครับ
และนอกจากนี้พี่ก็มีอะไรคะในห่อ
ห่อหมกครับผม ครับ ขนมจีนทอดมันห่อหมกทานด้วยกันครับผม
ห่อหมก อืมทอดมันของพี่นุชของพี่บุญรวมเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงคะสำหรับทอดมัน
ครับ ทอดมันที่เนี่ยจะเน้นเป็นเชิงกึ่งสมุนไพรครับ มันเป็น เป็นทอดมันใส่ใบกะเพราล้วน ๆ เลยครับผม ครับ
อืมแล้วมันหอมหอมคุณผู้ชมกลิ่นของกลิ่นของสมุนไพร
ใช่ครับ
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติมันจะออกมากลมกล่อมมา สามรส เหนียวนุ่มด้วยครับ
ราดน้ำจิ้มเข้าไป
ใช่ครับ น้ำจิ้มมันจะเพิ่มรสชาติให้ครับ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มกึ่งซีฟูด
ร้านนี้เห็นติดป้ายไว้ที่หยุดทุกวันพุธ
พุธและพฤหัสครับผมครับ
พฤหัสอ๋อแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ไม่หยุด
ไม่หยุดครับผม
อื
ครับ
มนะคะบ่อยไหมคะคนต่างจังหวัดแวะมาทาน
ก็ผมอาศัยลูกค้าต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะมากครับผมฮะ
เดี๋ยวถามพี่บุญรวมก่อนนะคะถ้าอยากจะมาร้านนี้นี่เราต้องตั้งหลักยังไงคะ
ครับผม ครับพอเห็นป้ายเพชรบุรีก็ขับชิดซ้ายเข้ามาเลยครับผมฮะสามแยกแรกก็เลี้ยวโค้งขวาเข้ามาแล้วก็ตรงมาเลยสองร้อยเมตรครับผมอยู่ตรงข้ามกับวัดข่อยครับผม
อืม ค่ะ โอ้ค่ะและในช่วงย้อนตำนานความอร่อยโดยก๊าซหุงต้มปตทวันนี้นะคะก็จะมอบเตาแก๊สนะคะไว้ให้พี่บุญรวมใช้ที่หลังบ้านด้วยนะคะที่นี่ใช้ก๊าซหุงต้มปลอดภัยดีไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับผม ปลอดภัยดีครับผม
ค่ะรับไว้เลยค่ะและขอขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าของตำนานความอร่อยที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะร้านทอดมันนุชเจ้าเก่าบขสค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตทคุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง
ในช่วงต่อไปไปเจอกับน้องแอมด้วยกันค่ะ
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่เบาตกไม่แตกราคาประหยัด เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทยเครื่องปรุงรสไอเชฟรับประกันความอร่อยด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง The Oasis Spa Thailand เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ช่วงทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมปริญญาเช่นเคยครับในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซุครับวันนี้นะครับผมอยู่หน้าสนามมวยครับโอ้ ตอนนี้นะครับผมอยู่แถวถนนราชดำเนินนอกครับผมแต่อยากจะพาพี่มิกพี่เก๋และคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปทานของอร่อยกันที่ถนนวัดอินทราวาสแถวราชพฤกษ์นั่นเองครับซึ่งมีร้านอาหารสุดอร่อยอยู่ในวัดร้านนี้ชื่อว่าครัวจ่าแดงครับ งงใช่ไหมครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนและผมทำไมต้องไปถึงนู่นคุณผู้ชมตามแอมไปเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับแอมจะเริ่มเดินทางออกจากถนนราชดำเนินนอกก่อนเลยครับโดยแอมจะเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปสู่สะพานพระรามแปดเลยครับ จากนี้นะครับเมื่อขึ้นสะพานพระรามแปดมาแล้วเราก็วิ่งตามทางวิ่งยาวไปจนบรรจบกับถนนบรมราชชนนีทีนี้นะครับก็ให้เราวิ่งตรงตามทางคู่ขนานลอยฟ้ายาวไปเรื่อยๆเลยนะครับจนไปถึงทางลงตลิ่งชันครับ จากนี้นะครับเมื่อเราลงมาจากทางคู่ขนานลอยฟ้าแล้ว ก็ให้เราตรงไปอีกนะครับ แต่ว่าไม่ต้องข้ามไปทางพระรามห้านะครับ แต่ให้เราผ่านซอยฉิมพีไปแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์แล้วนะครับ ก็ให้เราวิ่งตรงไปอีกนิดนึงนะครับ ผ่านเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ผ่านปั๊มปตท ทีนี้นะครับก็ให้เราเตรียมเบี่ยงซ้ายได้เลยครับ จากนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ให้เราวิ่งตรงตามทางไปจนเจอจุดกลับรถ ก็ให้เรากลับรถที่ใต้สะพานได้เลยครับ ทีนี้นะครับก็ง่ายแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราเนี่ยนะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอินทราวาสได้เลยครับ แล้วก็ให้วิ่งตรงตามทางอย่างเดียวเลยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตวัดทางซ้ายดีๆนะครับ พอเราเจอวัดปุ๊บเราจะเห็นป้ายเลย ร้านจ่าแดงอร่อยไม่ได้โม้ อยู่ด้านในครับ ทาดา สวัสดีครับจ่าแดงครับผมนี่ฮะตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่กับผมแล้ว พร้อมอาหารอันโอชะ เมื่อกี้ป้ายหน้าร้านบอกว่าอร่อยไม่ได้โม้
ครับ
โม้ป่ะครับ
ไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โม้อะฮะ
อร่อยทุกอย่างยกเว้นไม่ได้สั่ง
ไอ้ยามันต้องอย่างนี้ เรียกอาหารน้ำย่อยก่อนส้มตำกรอบ
ครับ ครับ นี่ต่อไปก็ยำปูดองเลย
ยำปูดองจะท้องเสียหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอาเงินคืน
มาเอาเงินคืนเลย
เบิกค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย
เออ มาดิ มาต้องมาปลาช่อนราดน้ำยำ นี่ หัวใหญ่กว่ากำมือผมอีกนะครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็น ต้มยำปลาโรนันนะครับ อันนี้จะรสจัดจ้านฮะ
ถูกใจแน่เลยวัยรุ่น โอ้โห ต้องมาอย่างนี้ อร่อยไม่ได้โม้จริง ๆ ครับ แล้ววันนี้นะครับ แอมหมดเวลาลงแล้วนะฮะ ในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซุ ครั้งหน้า แอมจะใช้เส้นทางลัดเลาะไหน อย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life
ต้องขอขอบคุณสำหรับเชฟอ้นที่อยู่กับเราตั้งสามสัปดาห์
ถูกต้อง
นะคะ
เชฟอ้นครับถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการเรามาทั้งสามสัปดาห์เนี่ยอยากจะติดตามผลงานหรือว่าอะไรของเชฟอ้นนี่คือติดตามได้ที่ไหนอะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีเขียนคอลัมน์นะครับอยู่ในนิตยสาร Health and Cuisine นะครับ ในคอลัมน์ Chef Talent Recipe นะครับ
แสดงว่าเขียนเกี่ยวกับเทคนิคในการทำอาหารหรือว่ายังไงอะครับ
คือเขียนเล่าว่าไอเดียอาหารมาจากอะไร แล้วก็รวมถึงสูตรเมนูอาหารให้อีกด้วยนะครับ
อ๋อมีเมนูสามารถไปทำเองได้ที่บ้านด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณเก๋
ค่ะ ต่อไปนี้ซื้อทุกเล่ม
ครับผม
ต้องขอขอบคุณที่แนะนำเมนูง่ายๆให้กับเราและคุณผู้ชมค่ะ
เอาละครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Smart Chef ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Do it, do it, baby, you know it. You have to do what is good for me and not what's good for you, baby. I said it. If you